พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หยุดบ้าได้แล้ว ที่ว่าจะจัดคืนความสุข จัดงานรื่นเริง แต่ประชาชนไม่มีจะกิน อันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้น ตอนนี้ท่านต้องมีสติ เพราะประชาชนให้โอกาสท่านมาเนี่ยจะ3 เดือนแล้ว บ้านเมืองชิบหายหมดแล้วเพราะท่านทำรัฐประหารกับไอ้สุเทพมาชุมนุมประท้วง เจ๊งกันหมดตัวจะฆ่าตัวตายกันหมด เจ้าของร้านขายอุปกรณ์แต่งรถในร้านขนาดเล็กในห้างแห่งหนึ่ง เคยขายได้วันละ 20,000 บาท ตอนนี้เหลือไม่ถึง 5,000 บาท ร้านขายชาโบราณที่เคยขายได้วันละ 5,000 ถึง 10,000 บาท ตอนนี้เหลือ 3,000 บาท ตัวเลขจากการสำรวจการค้าขายในห้างสรรพสินค้าของไทย ขายได้น้อยลงทุกห้าง 20-80% ร้านอาหารหลายแห่งต้องมีการลดแลกแจกแถม พนักงานโรงแรมขนาดใหญ่ใจกลางกรุงเทพออกมาเปิดใจ ในชะตากรรมเรื่องถูกลอยแพหลังโรงแรมปิด บริษัททัวร์หลายแห่งปิดกิจการไปแล้วเพราะไม่มีลูกค้าเข้ามาเยือนเมืองไทย บางแห่งต้องให้พนักงานออกเพื่อรักษากิจการ เจ้าของสวนยางแห่งหนึ่งซึ่งแต่เดิมเฮฮาขนเพื่อนมาประท้วงทางการเมืองในกรุงเทพไม่เคยขาดวันนี้ประกาศหยุดกรีดเพราะไม่มีคนรับจ้างกรีดยางแบ่งครึ่ง ด้วยเหตุว่าราคายางแผ่นตกลงไปเหลือเพียงกิโลกรัมละ50 บาท ขี้ยางเหลือกิโลกรัมละ22 บาท กรีดและแบ่งกันไปยังไงก็ไม่คุ้ม ทั้งเจ้าของสวนและทั้งคนรับจ้างกรีด ความโกลาหลโอลหม่านเกิดในราชอาณาจักรไทยของเราทีละน้อย จนปัจจุบันทุกวันนี้ ความจนดันลึกเข้าไปจนจะถึงขีด ที่ระไม้คล้ายวิกฤตเศรษฐกิจพ.ศ. 2540 แล้ว ประชาชนคนไทยจำนวนหนึ่งดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยเงินที่ส่งมาจากหัวหน้าครอบครัว ที่เดินทางไปทำงานในภูมิภาคตะวันออกกลางและแอฟริกาเหนือ ทั้งที่อิสราเอลและลิเบีย จากใจแรงงานไทยที่รับผิดชอบปากท้องของลูกเมียตัวเอง แม้ว่าจะมีสถานการณ์การสู้รบรุนแรงขนาดไหน แต่แรงงานไทยก็ยังยอมปักหลักทำงาน เพียงแต่ทางการไทยไม่ไว้ใจให้ทำงานต่อเพราะมีผู้เสียชีวิต ก็ขอให้กลับทำให้เงินที่เสาหลักของครอบครัวส่งกลับมาบ้านทุกเดือนหายไป ไหนจะเป็นหนี้ที่ไปกู้ยืมมาเป็นค่าหัว ไหนจะหนี้ค่าเดินทางกรมการจัดหางานบอกว่าจะมอบเงินจากกองทุน เพื่อช่วยเหลือคนงานไทยที่ไปทำงานต่างประเทศ คนละ 40,000 บาท ให้กับญาติเงินจำนวนนี้ก็คงมลายหายไปในเวลาเพียงเดือน2 เดือน แล้วเดือนต่อไปเล่า ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์บอกว่าสถานการณ์หนี้ครัวเรือนของไทยพุ่งสูงสุดในรอบ 9 ปีหนี้ครัวเรือนตัวนี้แหละ จะทำให้การบริโภคในประเทศของคนไทยไม่กระดิกพลิกตัว ตอนนี้ก็เป็นที่ยอมรับกันทั้งทวีปเอเชียแล้วว่าหนี้ครัวเรือนของไทย มีอัตราการขยายตัวเร็วที่สุดในเอเชีย ที่ว่าขยายตัวเร็วที่สุดเพราะปัจจุบัน อัตราการขยายตัวของหนี้ครัวเรือนของเราอยู่ที่ 82.3% ของ GDP คนรวยไม่เป็นไร แต่คนจนแย่ เพราะหนี้ครัวเรือนส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มคนที่มีรายได้ที่ต่ำกว่า 10,000 บาทต่อเดือน หาก พวกอสังหาริมทรัพย์ก็โอดว่าเห็นท่าจะต้องพับโครงการและเก็บข้าวของกลับบ้านเพราะยอดจำหน่ายบ้านเดี่ยวทั่วกรุงเทพลดลงจากช่วงเดียวกันของปี 2556 ถึง 31% และลดลงทุกทำเล เดือนมิถุนายน 2557 ปริมาณการจำหน่ายรถยนต์นั่งหดตัวชะลอลง 33.7% รถยนต์เชิงพาณิชย์หดตัว 27.5% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน คณะรัฐมนตรีต่างประเทศสหภาพยุโรปออกแถลงการว่าจะระงับการเยือนอย่างเป็นทางการระหว่างกันจะไม่ลงนามความตกลงว่าด้วยความเป็นหุ้นส่วนและความร่วมมือ PCA กับไทย สังหรณ์ใจยังไงชอบกลว่าข้อตกลงเขตการค้าเสรี 6 ฉบับระหว่างไทยกับ EU จะสะดุดหากการเจรจา FTA รอบที่ 4 ไม่จบทันปลายพ.ศ. 2557 ปีหน้าพ.ศ. 2558 เราจะมีปัญหาเศรษฐกิจรุนแรงเพราะสินค้าไทยที่จะส่งไปยุโรปจะถูกตัดสิทธิพิเศษ 6,200 รายการเป็นเงินมหาศาล 290,000 ล้านบาท โรงงานหลายแห่งตั้งอยู่ในแผ่นดินไทยไม่ได้แล้วเพราะเราจะไม่ได้รับสิทธิพิเศษจากสหภาพยุโรปประเภทที่ต้องย้ายด่วนก็เป็นโรงงานที่ผลิตยานยนต์ขนส่งกุ้งปรุงแต่งถุงมือยางเลนส์แว่นตาเครื่องปรับอากาศยางนอกรถยนต์กุ้งแช่เย็นแช่แข็งสับปะรดกระป๋อง ใครยังอยากพึ่งพาตลาดสหภาพยุโรปก็จะต้องย้ายฐานการผลิตไปที่กัมพูชาพม่าและลาวซึ่งยังคงได้รับสิทธิพิเศษจากสหภาพยุโรปอยู่ ส่วนใครที่ยังต้องการผลิตและส่งออกไปตลาดอเมริกันก็ต้องย้ายฐานการผลิตไปที่ยวนเพราะยวนได้รับการต่ออายุ GSP เสียภาษีนำเข้า 10% ไปอีก 3 ปีและถ้ายวนเจรจาความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกกับสหรัฐสำเร็จก็จะได้ลดภาษีนำเข้าเครื่องนุ่งห่มลงเหลือ 0% ในขณะเครื่องนุ่งห่มที่ยังผลิตในไทย จะโดนโขกภาษีนำเข้าสูงถึง 30% ความจนอย่างยิ่ง กำลังมาเยือนประชาชนคนไทย ต้องชุมนุมสุมหัวช่วยกันคิดแก้ไข ก็ฝากไปถึงคสช.ประยุทธ์จันทร์โอชาและคสช.ทั้งหลาย อย่ามัวแต่โกหกหลอกลวงประชาชน แล้วก็ไอ้พวกสำนักโพลทั้งหลายที่โกหกตอแหลหลอกลวงประชาชนว่า ประชาชนมีความสุขมากที่สุดในรอบ120 ปีหยุดโกหกหยุดตอแหลได้แล้วเพราะตอนนี้ประชาชนจนกันทั่วหน้า ไม่มีเงิน กำลังจะฆ่าตัวตายเจ้าของธุรกิจแม้กระทั่งโรงเรียนสอนทำอาหาร ซึ่งเขาเป็นพิธีกรชื่อดังเลยเขายังประสบปัญหา เพราะว่าเขาทำรายการอาหารส่งไปต่างประเทศ ไม่มีฝรั่งมาเรียนสักคน เพราะว่าประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ยอมยกเลิกพรบกฎอัยการศึก ต่างชาติเขาไม่เข้ามาเที่ยว ตรงนี้ก็ทำลายการท่องเที่ยว ก็มีคนไทยโง่ๆหลายคนบอกว่า ดีจะได้ทรัพยากรธรรมชาติจะได้อยู่ครบแต่อย่าลืมว่ามีหลายๆอาชีพ หลายๆจังหวัดที่ต้องพึ่งพาการท่องเที่ยว เมื่อ รายได้ตรงนี้เข้าประเทศปีหนึ่งเป็นแสนแสนล้าน มันกระทบถึงคนไทยเป็นจำนวนเกือบ10 ล้านคน เพราะฉะนั้นประยุทธ์จันทร์โอชา เลิกแช่แข็งประเทศ เลิกปิดประเทศ ได้อำนาจไปเรียบร้อยมีรัฐธรรมนูญชั่วคราวแล้ว ยกเลิกพรบกฎอัยการศึก แล้วก็รีบเจรจากับต่างชาติ เรื่องที่จะให้ลดภาษีให้กับผู้ส่งออก ไม่งั้นแรงงานจะต้องตกงานอีกเยอะ
สบู่ฝ้าลีน่าจังก้อนละ70 บาท ท่านที่เป็นสิวเป็นฝ้า เป็นกระใช้สบู่ฝ้าลีน่าจังเพียง3 อาทิตย์ฝ้ากระก็จะหายไป เจลบำรุงรอบดวงตา จัดโปรโมชั่นพิเศษ 1,000 บาท ลดเหลือ 500 บาท มีริ้วรอยรอบดวงตา ทาเพียง3 อาทิตย์รอบดวงตาก็จะหายไป ครีมกันแดดนาตาลีน่าป้องกันแดดได้ 50 เท่า 350 บาทขนาด 20 กรัม กันน้ำได้ด้วยเนื้อมูสสูตรบางเบา ครีมบำรุงผิวหน้าครีมทาฝ้ากระจุดด่างดำนาตาลีน่าราคา 300 บาท 20 กรัม ทาเพียง3 อาทิตย์ก็จะทำให้หน้าท่านฝ้ากระหายไป ครีมบำรุงผิวใต้วงแขนนาตาลีน่าขนาด 20 กรัม 200 บาท ทาเพียง 7 วันใต้วงแขนของท่านก็จะเนียนใส ครีมน้ำนมงามลีน่าจังราคา 100 บาทขนาด 100 มิลลิลิตรนางงามชอบอาบก่อนประกวดอาบแล้วจะผิวสวยดุจนางงาม ครีมบำรุงผิวทรวงอกนาตาลีน่า Breast Firming Cream จัดโปรโมชั่น 1,000 บาทไม่ขายขายเพียง 500 บาททาเพียง 3 อาทิตย์ทรวงอกท่านก็จะเต่งตึงนาตาลีน่า Brightening White Cream ครีมบำรุงผิวหน้าให้ดูกระจ่างใส ราคา 300 บาท 20 กรัมทาเพียง 3 อาทิตย์จะทำให้ท่านหน้าเนียนใสเหมือนเด็กดูอ่อนกว่าวัยไป 10 ปี นาตาลีน่า Facial Cleansing เจลทำความสะอาดผิวหน้า ราคา 200 บาทขนาด 100 มิลลิลิตรจะทำให้หน้าท่านเนียนใสเหมือนเด็กดูอ่อนกว่าวัยไป 10 ปี